สิ่งที่มหัศจรรย์ในใจเราแล้วก็มีความสงสัยอยู่จนถึงตอนนี้นะคะ ก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราได้เดินทางไปเที่ยวที่ผามออีแดง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่นั่นจะเป็นบรรยากาศที่แบบทำให้เราตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ มีเมฆที่สวยงามมาก มีช่วงเวลาที่เราเดินลงไป มันจะมีบันไดลงไปอะค่ะ ไปชมภาพแกะสลักนูนต่ำที่บอกว่าอายุมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะคะ เป็นศิลปะของประเทศกัมพูชาค่ะ มีลักษณะคล้ายกับนางอัปสราสามองค์นะคะ เขาก็จะมีที่กั้นเอาไว้ แล้วก็ให้เราไม่สามารถเดินข้ามไปได้ แต่ว่าเราสามารถชมได้อะค่ะ พอจังหวะที่เราจะเดินขึ้นมานะคะ ก็มีพื้นที่ว่างๆตรงนั้นก็ยืนพักอยู่ ไม่รู้นึกยังไงค่ะ ก็เลยแผ่เมตตา แต่พูดออกมาดังๆนะคะ แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญกุศลให้ทุกดวงวิญญาณที่อยู่ณบริเวณนั้น เสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นมาด้านบนนะคะ จังหวะที่เดินขึ้นบันไดเกือบจะถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ อยู่ๆก็มีเสียงดังจากโทรศัพท์ของตัวเองอะค่ะ พูดว่าขอบคุณค่ะ พี่ที่ไปด้วยกันก็ได้ยินชัดเจนเลยนะคะ แล้วเราก็หัวเราะกัน แล้วก็ขึ้นมาด้านบนค่ะ เราได้ยินเสียงชัดทั้งสองคน แล้วก็มองหน้ากัน หลังจากนั้นเราก็เลยเดินชมวิวทิวทัศน์รอบๆ แล้วก็ถ่ายภาพไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเราพอใจ แล้วเราก็หันไปรอบๆค่ะ แล้วก็พูดว่าขอบคุณมากนะคะ ที่นี่วิวทิวทัศน์สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราก็เดินตรงไปทางที่เราจอดรถไว้นะคะ สักพักหนึ่งได้ยินเสียงพูดจากโทรศัพท์ของตัวเองเลยค่ะ บอกว่ายินดีค่ะ เป็นเสียงผู้หญิงนะคะ กันหัวเราะค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง รู้แต่ว่าเออแปลกใจนะคะ ว่าเอ๊ะมือไปโดนปุ่มอะไรเหรอ ทำไมมีเสียงดังจากโทรศัพท์ของตัวเอง เราก็เดินตามขั้นบันไดนะคะ ค่อยๆเดินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพี่เขาก็เดินข้างหน้า เราก็เดินอยู่ด้านหลัง สักพักพี่เขาก็ถ่ายรูปแล้วก็หันมาทางเรา พี่เขาก็ตะโกนบอก มีคนมาส่งอยู่ข้างหลัง เราก็หันไป อ้าว เจอสุนัขสี่ตัวค่ะ แล้วเราก็ อ้าว พี่ลองถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานหน่อยว่ามีคนมาส่งจริงๆ แล้วพี่เขาก็ถ่ายภาพให้เหมือนที่เห็นนี้นะคะ อ๋อ มันเป็นความอัศจรรย์ใจจริงๆ อธิบายไม่ถูกเลยค่ะว่าเสียงที่ได้ยินคืออะไร แล้วสุนัขสี่ตัวนี้เหมือนมาส่งเราจริงๆนะคะ แต่ก็มีความสุขนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ในภาพเนี่ยสุนัขทั้งสี่ตัว เขาจะเว้นระยะของขั้นบันไดเท่าๆกันนะคะ ทั้งสี่ตัวเลย ซึ่งมันแปลกมาก หลังจากนั้นเราก็ถ่ายภาพ แล้วก็เพลินไปเลย พอหันมาอีกที อ้าว สุนัขหายไปไหนแล้วก็ไม่ทราบ เนื่องจากสายมากแล้วนะคะ พวกเราก็เลยหิวกัน พากันไปทานอาหารเช้า ร้านอาหารตามสั่งนะคะ แต่ก็ทำอร่อยมากเลย หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับโดยเส้นทางเดิมนะคะ แต่ตอนนี้มีแดดออกแบบแสงแดดจ้าเลย แต่ก็ขับรถสบายค่ะ เพราะว่าอากาศเย็น กลับบ้านอย่างมีความสุขค่ะ เส้นทางเดิมแต่ไม่มีหมอกค่ะ แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราเจอคืออะไรนะคะ แต่เราก็ประทับใจค่ะ